คันนี้เนี่ยเสริมแหนบให้แบบจุกๆเลยบรรทุกสามตันเนี่ยสบายมากๆเลยค่ะยังห้อยป้ายอยู่เลยบอกแป๊บผสมเลทนะคะโดนน้ำโดนฝนเนี่ยไม่เป็นสนิมแน่นอน
สบายมากยังอยู่เลยค่ะผสมเลทค่ะ ไม่มีขึ้นสนิม สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลเอและ
เซลลีค่ะ
และวันนี้นะคะเราอยู่กันที่เต็นท์รถราชประดิษฐ์ออโต้ศูนย์รวมรถกระบะตู้ทึบตอนเดียว และวันนี้นะคะเราอยู่กับ TOYOTA REVO เครื่อง สองจุดสี่ โฉมปัจจุบันปี สองพันยี่สิบ ใส่คอกแบบนี้ค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะและที่สำคัญนะคะคันนี้เนี่ยเสริมแหนบให้แบบจุกๆเลยบรรทุกสามตันเนี่ยสบายมากๆเลยค่ะ
สบายมากๆค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าราชประดิษฐ์จัดแต่งอะไรให้เราบ้าง
เริ่มต้นกันที่ล้อแม็กคู่หน้านะคะ เป็นล้อแม็กเวลลายห้าก้าน แต่งน็อตสีสวยๆแบบนี้ เออ
เออใหม่ไม่ใหม่ดูที่ป้ายได้เลยยังห้อยป้ายอยู่เลยบอกเลย
ยังอยู่เลยค่ะ ถูกต้อง
แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบลายนี้นะคะก็สามารถเปลี่ยนใส่ลายใหม่ได้นะอยากได้แบบไหนเนี่ยแจ้งพี่ๆเซลล์ได้เลยเดี๋ยวเราจัดให้
ใช่ค่ะ
อ่า
ต่อกันด้วยนี่เลย เบ้ามือจับอ่ะยังไม่มี เพราะว่าร้อนอีกแล้ว
อ๋อ
ร้อนเงินอีกแล้วอ่ะ รีบขายไง
ถูกต้องแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราติดให้
ถูกต้องค่ะ
ของใหม่แน่นอนไม่ต้องห่วงเลยค่ะอ่า
ใช่ค่ะพร้อมคิ้วกันศาสตร์แบบนี้และติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะถ้าเป็นฟิล์มที่มันติดมาอยู่แล้วเราก็จัดการลอกเลยนะ
ใช่ค่ะ
ติดให้ใหม่เลยบอกแล้วว่าของแต่งเนี่ยใหม่แน่ๆค่ะเดี๋ยวไปดูล้อหลังกันดีกว่า
ต่อกันด้วยล้อหลังนะคะ อันนี้ล้อหลังเป็นล้อกระทะค่ะสำหรับบรรทุกนะคะ ยาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู Michelin
ถูกต้องอ๋อ
อ่า
ยางใหม่สี่เส้นเลยบอกเลยนะคะว่าของแต่งรอบคันเนี่ยก็คือของใหม่มือหนึ่งแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องนี้มาในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะภายในเนี่ยกว้างมากเลยใช่ไหมคะพี่เอ๋
ใช่ค่ะ TOYOTA REVO คันนี้ค่ะ ภายในกว้างขวางมากๆค่ะ แล้วเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่ายเหมาะสำหรับกินอยู่ในรถมากๆเลยค่ะ
โหกินอยู่ในรถเลยนะเพราะว่าคนขับรถส่ว่นใหญ่เนี่ยใช้ชีวิตบนท้องถนนใช่ไหมคะพี่เอ๋
ใช ถูกต้องค่ะ
เอออ่ะในส่วนของเลขไมล์นะคะเท่าไหร่เอ่ย
สำหรับเลขไมล์คันนี้เนี่ยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนต้นต้นเท่านั้นค่ะ
ในส่วนของพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย power ทรงสามก้านนะคะปรับระดับได้อีกเช่นเคยนะคะตัวนี้อยากได้ขึ้นลงแบบไหนเนี่ยเอาแบบที่เราขับสบาย
สองระดับใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าขับทางไกลเนาะเลือกขนาดที่เหมาะว่าเราจะสูงต่ำนะคะอ่ะในส่วนของช่องแอร์นะคะมีสี่จุดด้วยกันนะคะเย็นแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยและที่สำคัญ
อ่า ค่ะ
เอ็ม พี สาม นะคะเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนสามารถเสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็ต่อบลูทูธได้ด้วยเอ
ใช่ค่ะ
ออ่ะมาในส่วนของด้านล่างนะคะเป็นแอร์เป็นนวลปรับมือนะคะปรับได้สี่ระดับด้วยกันเลยอยากได้เย็นฉ่ำแค่ไหนเนี่ยคือเพื่อนๆปรับได้เลยนะคะและในส่วนของเกียร์นะคะคันนี้เป็นเกียร์หก speed ด้วยกันเลยค่ะขับทางไกลเนี่ยนะคะตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเลย
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยมีช่องเก็บของใหญ่ๆทั้งหมด ข้างๆคนขับอยู่ สอง จุดด้วยกันค่ะ คือสามารถใส่เอกสารหรือว่าของอะไรเนี่ยตามใจชอบได้เลย และที่สำคัญนะ ข้างๆประตูก็ยังมีช่องเก็บของอีก โอ้ย จุๆกันเลยทีเดียว และมีที่วางแก้วน้ำอีก สี่ จุดค่ะคันนี้
ใช่ ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยนะคะมีแอร์แบ็กทั้งหมดกี่จุดคะพี่เอ๋
สาม จุดด้วยกันค่ะ มีฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ใต้ที่นั่งคนขับด้วยนะ ใต้พวงมาลัย เออ แล้วก็ฝั่งข้างๆที่นั่งคนขับค่ะ
ค่ะขับขี่ปลอดภัยต้องไม่ลืมคาด belt ด้วยนะในส่วนของด้านหลังเนี่ยเราก็จัดแต่งให้แล้วเหมือนกันเริ่มจากนี่เลยคำท้ายของเรานั่นเอง
ถูกต้อง คำท้ายใส่ฟ้าสวยๆแบบนี้นะคะ ราชประดิษฐ์ของเราเนี่ยใส่ให้ทุกคันที่สำคัญนะคะ สามารถเลือกได้มี สาม สีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะได้เงินได้ทองหรือได้ดำก็สามารถเลือกได้ค่ะ
ถูกต้องค่ะเพื่อนๆเนี่ยอยากได้สีไหนหรือถูกโฉลกกับสีไหนเนี่ยก็สามารถแจ้งได้เลยนะเดี๋ยวเราจัดการให้เลย
ใช่ค่ะ
อ่าในส่วนของด้านบนนะคะเราใส่แบนคอกสูงให้เลยนะตัวนี้นะคะเป็นคอกแป๊บผสมเลสนะคะโดนน้ำโดนฝนเนี่ยไม่เป็นสนิมแน่นอนนะคะ
ผสมเลสค่ะ ไม่มีขึ้นสนิมแน่ๆค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยยังเลือกขนาดความสูงได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นคอกสูงหรือคอกสูงเสมอเก่งและที่สำคัญ
ถ้าไม่ชอบคอกเราก็เปลี่ยนใส่เป็นตู้ให้ได้ค่ะ ลูกค้าแจ้งได้เลยว่าอยากได้สูงขนาดไหน
อ๋อ
และทุกคันเนี่ย
จดลงเล่มให้ใช่ไหม
ไม่ว่าจะคอกหรือตู้จดลงเล่มให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวตำรวจเลยค่ะ
เอ อ โจทย์แบบสุดๆที่สำคัญนี่ด้านล่างอยากจะโชว์มากเลยใส่แหนบให้แบบจุกๆเลยคันนี้เนี่ยรับน้ำหนักได้เท่าไหร่คะพี่เอ๋
คันนี้นะคะ รับน้ำหนักได้ต่ำๆก็คือ สามตันเลยนะ
โอ้
โอ้
โหถือว่ามันทุกได้เยอะมากๆเลยนะสำหรับเพลาเดิมนะคะเสริมแหนบนี่ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเลยเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ
ถูกต้องค่ะ ขนาดของเครื่องยนต์คันนี้นะคะ อยู่ที่ สองจุดสี่ ลิตร สี่สูบโซวาลพละกำลังที่
หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีค่ะที่สำคัญนะคะน็อตเนิร์ดเนี่ยไม่มีถอดไม่มีขยับแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะและที่สำคัญเรายังเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งหมดด้วยอย่างเช่นพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์นะคะเราเปลี่ยนถ่ายให้นับหนึ่งใหม่ได้เลย
เดิมๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เออและที่สำคัญนะคะเรายังมีรับประกันหลังการขายให้อีก ห้าพัน กิโลใช่ไหมคะพี่เอ๋
ถูกต้องค่ะ ถ้าลูกค้ามีปัญหาอะไรนะคะ เข้ามาทางที่เต็นท์รถราชประดิษฐ์ของเราได้เลยค่ะ เราพร้อมดูแลค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่สนใจรถคันนี้อยู่นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านบนเลยจะเป็นเบอร์พี่เอ๋แล้วก็พี่ลีเองนะคะสองเบอร์นี้สามารถ
ใช่
add ไลน์เบอร์โทรได้อีกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
ไอ ดีไลน์ หรือเป็นเบอร์โทรก็แล้วแต่เลยนะคะและเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถติดต่อหาเราได้เช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องน้อยใจไปค่ะ สามารถติดต่อเต็นท์รถราชประดิษฐ์ของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Inbox YouTube หรือว่า TikTok นะ เออ มีหลายช่องทาง
เอ อ มีหลากหลายช่องทางเลยใช่ไหมคะ
สมมติถ้า เราคุยกับเราแล้วปรึกษาเราแล้ว เอกสารไปต่อได้ เรามีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ พร้อมจะส่งรถให้ถึงที่อีกด้วย
โหยตอบโจทย์แบบสุดๆไปเลยนะคะ
สะดวกสบายมากค่ะ
และที่สำคัญนะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะสามารถมาได้ที่
เต็นท์รถราชประดิษฐ์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ต้นถนนนี้ใหม่ตรงข้ามกับไปรษณีย์มีนบุรีกรุงเทพค่ะ หรือถ้ากลัวมาไม่ถูก search หาพี่ Google เราปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือถ้ากลัวมาไม่ถูกอีก add ไลน์หาพี่ๆเซลล์ได้เลย เดี๋ยวเราส่ง location ไปให้ไม่หลงแน่ๆค่ะ
สำหรับเพื่อนๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะอย่าลืมหลายหลายช่องทางอย่าลืมกดไปกดติดตามกันด้วยนะเออสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีคันไหนมารีวิวให้อีก
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย